สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ ผมวันนี้มา EP ที่ 2 นะครับ มาเรื่องของการเชื่อมต่อกับตัว TS3 นะครับ โดยให้เห็นภาพจริงเลยนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมได้นำเรื่องของตัวโปรแกรมไปแล้วนะครับว่าที่แรกนะโปรแกรมข้างในการตั้งค่าแบบไหน โอเคแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบชาร์จโทรศัพท์นิดนึง เดี๋ยวโทรศัพท์จะแบตหมดนะครับ โอเคนะครับ เรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าต่างๆเลยตัวตั้งค่าให้มันเชื่อมต่อกับกล่องของผมนะครับ กล่องของผมเนี่ยใช้ได้ทั้ง 2 ระบบนะ กล่องเดียวนะครับ กล่องเดียวใช้ 2 ระบบก็คือ Zello แล้วก็ TS3 นะครับ ก็คือท่านก็พยายามเปิดให้จริงๆ มันต้องคือแอปไหนก็แอปใช้อันเดียวเลยครับ Zello ก็ Zello ไปเลย ท่านคงไม่ฟังพร้อมกันอย่างที่ผมบอกว่ามันเดี๋ยวหูจะแตกแล้วก่อนครับ TS3 ท่านก็ลิงก์ TS3 ไปเลย Zello ก็ลิงก์ Zello ไปเลย แต่มันใช้ได้หนึ่งกล่องเนี่ยใช้ได้ 2 แอปเลยนะครับแต่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับราคาไม่เพิ่มนะก็เท่าเดิมนะครับนะท่านที่รับกล่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เพิ่งสั่งผมมาล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ผมของกล่องผมมันก็คือใช้ได้ Zello TS3 โอเคนะครับ ผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคผมจะมาลองเครื่องแดงก่อนนะนี่นะครับเครื่องแดงนะครับ เครื่องแดงนะ ผมต่อลิงก์เรียบร้อยนะครับ คือเหมือนเดิมนะครับ การเสียบเหมือนเดิมก็คือเหลืองก็คือหูฟังแดงก็คือไมค์นะครับ การเสียบเหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่าที่วิทยุก็เหมือนเดิม ท่านจะตั้งให้ไมค์ 1S 2S 3S ก็ได้นะครับ แต่ต้องเปิดบล็อกนะ เปิดบล็อกก่อนนะครับ ตั้งค่าความไวของไมค์ก็คือ1 sec 2 sec 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วินะครับ แล้วข้อความก็ท่านจะตั้ง 4 5 แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ท่านไปตั้งเอาเองนะครับ ก็ลองปรับแต่งเพราะวิทยุแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ผมเชื่อมต่อแล้วนะ อันนี้กล่องเป็นกล่องรุ่นเล็กนะ รุ่นใหญ่รุ่นเล็กใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ โอเค แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ ผมเอา Gen 2 มาเชื่อมต่อเดี๋ยวจะได้มามองเห็นถอยหลังมาหน่อยครับ ผมเอา Gen 2 มาเชื่อมต่อนะครับ ผมมองว่า Gen 2 เนี่ยสำหรับผมเนี่ยโอเคแล้ว ปกติเนี่ยผมใช้เชื่อมต่อ ผมลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วอ่ะ เวลาผมแค่พูดแค่เนี้ย เสียงมันเข้าเลย เสียงวอล์กในตัวของ TS3 มันเข้าเลยนะครับแป๊บนึงนะครับ เสียงวอล์กของตัว TS3 มันเข้าเลย มันเด้งเข้าเลย มันวอล์กเหมือนหลักการเดียวกับ Zello เลยครับ บางทีโทรศัพท์เนี่ยพูดไกลขนาดไหนก็ได้ยิน มีเสียงอะไรมาก็ได้ยินหลักการเดียวกันครับ ผมก็เลยนำ Gen 2 มาต่อนะครับ Gen 2 นะ มี TS3 อยู่นะเนี่ย เห็นนะใกล้ๆนะครับ เป็น TS3 นะครับ โอเค ผมเชื่อมต่อกับ ผมให้มันเป็นนะครับ จับคู่นะครับ แล้วก็เอา Gen 1 Gen 1 เข้าไปในห้องเพื่อกันทุกที่แล้วนะครับสักครู่นะแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่นะครับ ไม่ดับ สักครู่นะครับนะ Gen 1เข้าไปใน TS3 แล้วนะครับนะมี TS3 เรียบร้อยแล้วนะครับสักครู่นะครับโอเคนะครับ อ้าวทำไมหาย ผมไม่แน่ใจว่าไปตั้งค่าแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวมันดับเลยครับเห็นนะ โอเคนะครับก็คือ ตัวนะครับ Gen 2นะครับ Gen 2นะเรียกว่า Gen 2 Gen 2นะครับผมตั้งค่าเนี่ยขณะผมพูดเนี่ย test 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 เนี่ยครับที่ผมเชื่อมตอนนี้ผมเชื่อมต่อกล่องตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งอ่ะถ้าผมเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยเวลาผมกดโทรศัพท์พูดแค่นี้ขนาดนี้ไปแล้วนะครับเสียงเข้าไปในระบบของตัวที่3แล้วนะสำหรับโทรศัพท์นะหูไวมากเข้าพูดแค่นี้ก็เข้าแล้วนะครับนะเข้า